สุพรรณบุรี FC
ครับ
เปรี้ยง เปรี้ยง นะครับ
ยอดตัวเราหน่อย
ก็ สุพรรณบุรี FC จะเปิดบ้านเจอกับโปลิศ เทโร FC นะครับก็ในวันศุกร์นี้เวลา 6:30 น.เดี๋ยวผมขอหา
กล้องอยู่ข้างบน
ข้างบนเนาะ โอเค ก็จะแข่งวันศุกร์นะครับ 6:30 น.ถ่ายทอดสดเนี่ยน่าจะเป็นช่อง NBT
ทำไมต้นภาพมันแตก
นะครับ ใช่ อาจจะแตกนิดนึงนะครับภาพไม่เป็นไร
โอเคไม่ได้ต่อภาพแบบไม่แตก
ก็สภาพทีมนะครับของสุพรรณบุรี FC แม้ว่าจะยังไม่มีสุพรรณทองสงที่ยังเจ็บอยู่อเดบอกว่าสัปดาห์ที่แล้ว3สัปดาห์ตอนนี้เหลือ2แล้วนะครับแต่ว่าข่าวดีก็คือจะได้กสิเดชเวทยาวงศ์ล่าสุดเหมือนจะกลับมาซ้อมแล้ว
ครับ
และเชื่อว่าน่าจะพร้อมสำหรับการเจอกับโปลิศ เทโรนะครับ
อืม
ส่วนตัวหลักรายอื่นๆก็ยังอยู่กันครบถ้วนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ แดนหลังอยู่บ้างแต่หลังๆเนี่ยผมสังเกตว่าเขาหุบวสันต์โฮมเสน
อืม อืม
ที่เป็นแบ็คขวามาเล่นเป็นเซนเตอร์คู่กับเอเลฟ
อืม อืม
และใช้มีโชคมหาสรานุกูลเป็นแบ็คขวาจิรวัฒน์ทองแสงพราวเป็นแบ็คซ้าย
อืม อืม
ตรงกลางจะมีประสิทธิ์จันทุมปานเดชาเงินประเสริฐธินกรอสุรินทร์นะครับแนวรุกลุ้นกสิเดชที่เหลือเอลิอันโดกลับมาแล้วพ้นโทษแบน3 นัดนะครับข่าวดีอีกหนึ่งข่าวดี
อืม อืมอืม อืม
ส่วนฝั่งซ้ายก็เป็นฟิลิเป้ดาซินวาฟิลิเป้ผมว่าเขาอยู่มาพักหนึ่งแล้วนะ
อืม
ยังไม่เปรี้ยงป้างยังไม่นี่ ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมไม่ปี๊ดไม่ปี๊ด
นะครับยัง ไม่ปี๊ดเลย
ไม่ปี๊ดตั้งนานแล้วเห็นตั้งนานแล้วไม่ปี๊ด
นะครับ คนที่ปี๊ดเนี่ยกลายเป็นผู้รักษาประตูเดโต้โอ้โหมือแทบแตกแต่ละนัด
อืม เกมที่แล้วเป็นไง
เกมที่แล้วก็เหนียวถ้าไม่ได้เขาก็แพ้เดโต้อะ
เกมที่แล้วผลเป็นไงสุพรรณ
เกมที่แล้วบุกไปชนะสมุทรปราการแบบงงๆเหมือนกัน2-1
ใช่จริงๆแล้วสมุทรปราการไม่น่าถึงแพ้
ควรชนะอ่ะผมใช้คำว่าควรชนะด้วยซ้ำ
ต้องชนะด้วยไอ้เสมอนี่ก็ขี้เหร่แล้วแต่โอเคเราไปพลาดลูกจุดโทษท้ายเกม
ใช่
จากประตูผิดพลาดก็เราไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน
ใช่
ช่องเราไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่ามันเยอะแล้ว
ครับ ใช่นะครับ
ก็ ชนะ3แต้มแบบงงๆนะครับแบบงง
ก็แต่ว่าถือว่าเป็นการปลดล็อกชนะเกมแรกในรอบ 4เกมนะครับตัวแบนไม่มีนะสำหรับสุพรรณบุรีก็เกมนี้รับการมาเยือนของโปลิศ
ๆครับ ครับ
เทโรนะครับนี่ คนนี้นัดที่แล้วเจอเมืองทองไม่มีนะโมฮัมหมัดูซูมาเร่ผมสัมภาษณ์โค้ชอ้นบอกความฟิตอยู่ที่ประมาณ 70-80% และโค้ชอ้นใช้คำว่าเร็วๆนี้ได้เห็นแน่นอนผมเชื่อว่ามีชื่อในทีมบุกไปสุพรรณ
เร็วๆนี้ ต้นไปที่สนาม
ผมไปที่สนามวันศุกร์นี้
สัมภาษณ์โค้ชอ้นมาเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
สัมภาษณ์หลังเกมกับเมืองทองเขาบอกว่าความฟิตเนี่ยซูมาเร่มาจากมาเลเนี่ยไม่ได้เล่นมา 4-5 เดือน
ครับ
นะครับแล้วก็ความฟิตติดตัวมา 60-70% แต่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 80%
อืม
น่าจะมีชื่อในเกมบุกเยือนสุพรรณแต่น่าจะยังไม่ออกสตาร์ทตัวจริง
อืม อืม
นะครับอาจจะลงมาเคาะสนิมปรับจังหวะ
มีใครติดโทษแบน เจ็บก็มีนะเซนเตอร์คู่เลยนะอ่ะ
เจ็บจะมีอิซาคอนนี่ได้รับบาดเจ็บโดนเปลี่ยนตัวออกเกมที่แล้ว
เจ็บ ใช่ใช่
ควอนแดฮี กองหลังชาวเกาหลีใต้โดนใบแดงตรงนะที่แล้ว
อันนั้นแดงตรงใช่ไหม
เป็นใครที่ดูถ่ายทอดสดเป็นแดงตรงนะครับไม่ใช่เหลือง 2ผู้ตัดสินผิดพลาดเรื่องการชูใบเหลือง
อืม ครับ ครับ
นะครับก็โดนใบแดงตรงก็ติดโทษแบนอิซาคอนนี่เจ็บก็เท่ากับว่าโดมินิกตันละ
อืม อืม
จะต้องมายืนคู่กับใครสักคนอาจจะเป็น
คนเนี่ยจำชื่อไม่ได้ประสบการณ์เก่าๆสูงๆหน่อย
ของคนไทย
คนไทย
ชุมพลบัวงามใช่ไหม
ใช่ชุมพลบัวงามใช่ชุมพลบัวงาม
เซ นเตอร์ฮาล์ฟซึ่ง
ซึ่งโอ้โหซึ่งเลย
ก็เลยบอกซึ่ง
มันเป็นฟุตบอลแก้ไขที่สุดอะ
ใช่ใช่
คือสองคนนี้ขาดสองคนนี้ขาดใจเลยนะ
ตัวหลักเลยแกนเลยเซนเตอร์
เออไม่น่าเชื่อขาดพร้อมกันน่ะ
และโดมินิกตันนะที่แล้วลงมาก็เอาจริงนะ
อืม
ให้เมืองทองเจาะเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะนะครับก็
อืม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 
น่าเป็นห่วงสำหรับแนวรับของโปลิศ เทโรสุพรรณอาจจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่การเล่นในบ้านของพวกเขาก็ถือว่าค่อนข้างดุดันนะ
อืม
สำหรับสุพรรณบุรีนะครับนี่คือเกมรายชื่อนัดเจอเมืองทองนะ
แล้วก็
ก็ระบบน่าจะประมาณนี้แหละ
คือจริงๆเนี่ย มันเป็นเกมที่สนุกมาก
ครับ
มันเป็นเกมที่สนุกมากแน่นอนสำหรับทั้งเทโรแล้วก็สุพรรณคุณจะได้เห็นแท็กติกการสู้กันด้วยแท็กติก
ครับ
สุพรรณมาระบบ 4-3-3 โอเคชัดเจนนะมีระบบวิธีการเล่นบิวอัพโอเคเลย เทโรเท่าที่ดูกับเกมที่เจอกับเมืองทองสกอร์ 3-1 เนี่ยก็ถือว่า โชคร้ายนะ
ครับ
ถือว่าโชคร้ายรูปแบบวิธีการเล่น การเปลี่ยนเกมขณะเป็นเกมรุกหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำได้ดีนะครับ พลาดมาโดนประตู โดนนำห่าง 3-1 ในช่วงครึ่งหลัง
ใช่
แล้วก็ดูเหมือนว่าการปรับแผนของโค้ชอ้นเนี่ย โดยเติมกองหน้าเข้าไปเนี่ยในส่วนตัวผมมองว่า เขายังพอมีเวลามาก นะ
อ่า
ในการที่จะ ค่อยๆเก็บสแปร์เก็บมาทีละประตูแต่โอเคการที่มีทรัพยากรกองหน้ามากแล้วอัดกองหน้าเข้าไปแล้วก็บอมเข้าไป
ครับ
ซึ่งมันก็มีจังหวะหลายจังหวะนะมันก็มีหลายจังหวะแต่ไม่ได้นะแต่ไม่ได้
ใช่
เกมดูดีครับเกมใช้ได้ก็จะมาแบบดูเกมไม่ค่อยสวยงามก็คือหลังจากช่วงโดนนำ 3-1 ไปแล้วนะ
อ่า
แต่ผมว่าโดยรวมเกมของเทโรดีสุพรรณก็ดีเกมคู่นี้น่าดู
ครับ
เกมคู่นี้น่าดูและผมเชื่อว่าเกมนี้ไปเนี่ยโค้ชอ้นไปเนี่ยรับเต็มแม็ก
อ่า
รับเต็มเต็มเพราะว่า คู่เซนเตอร์ไม่มี
ใช่ใช่
คุณต้องนับรับแน่นแน่ๆเลย
แล้ว ผู้เซนเตอร์ไม่มีแล้วสุพรรณนั้นได้เอเลียนโดซึ่งเป็นหน้าเป้าตัวอันตรายสุดๆของเขากลับมาอีก
แล้วก็โต้กลับ ซึ่งชุมพลบัวงามเนี่ย เมื่อ battle กันแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่
ใช่
หรือโดมินิกตัน battle กันแล้วเนี่ยลำบาก
ใช่นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเกมนี้ เทโรไม่มี choice อื่นนะฮะเทโรไปเนี่ยต้องไปด้วยความระมัดระวัง
อ่า
เมื่อมีความระมัดระวังมากสุพรรณก็โอเคนะครับเกมรุกช่วงหลังก็ไม่ค่อยเฉียบคมเท่าไหร่หรอกเกมที่ชนะสมุทรปราการมาก็แบบงงๆโชคช่วยในบ้าน
โชคช่วยผมว่าแล้วก็พลาดเอง
เชื่อว่าเกมออกมาเนี่ยสุพรรณบุก
ครับ
เชื่อว่าผลออกมาเสมอมีโอกาสสูง
น่าจะ
มีโอกาสเสมอ
แบ่งแต้มกันไป
คำเดียว
ระมัดระวังทั้งคู่
ระมัดระวังมาสุพรรณไม่ระมัดระวังอ่ะ
ใส่
ใส่แต่ถ้า
ครับ
ถ้าสุพรรณเจอทีมที่ตั้งรับอ่ะสุพรรณ ในเรื่องไอเดียสุดท้ายจริงๆเนี่ยมันก็ตื้อๆเหมือนกัน
ใช่
นะถ้าสุพรรณเจอทีมที่บุกแลกกันมีพื้นที่ ให้กับซิเดตลากเลื้อยอะไรหน่อยพื้นที่หน่อยก็ยังพอมีโอกาสนะเรียนโดเข้าชาร์จ
ครับ
crossing มีโอกาสแต่ถ้า เจอคู่ต่อสู้ที่ รับแน่นเลยเนี่ยอย่างสไตล์ของเทโรเนี่ยดูแล้วว่า น่าจะเจาะยาก มีโอกาสเสมอสูง
ครับ คู่นี้ความได้เปรียบของสุพรรณนอกจากเล่นในบ้านแล้ว เขาได้พักมากกว่า1 วัน
หนึ่งวัน
1 วันนะ
หนึ่งวัน
เขาได้เปรียบ
ขอบใจหนึ่งวัน
นะ อ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะ 6:30 คู่นี้วันศุกร์นะผมย้ำอีกทีนึงหลายท่านอาจจะลืมไป
ถ่ายทอดทาง
NBT
NBT กี่โมง
6:30
6:30 NBT นะครับ
ใช่ NBT ก็คือช่อง 11
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000